สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ล่าสุดนะครับนกพงศกรอยู่ที่ปราสาทเมืองแขกนะครับ พายุเข้าผมคือคิดนำเวทีไฟฉากอุปกรณ์การแสดงขนชุดแทนอครับอย่าลมอย่าตกเด้อปู่เอ้ยนะ ก็ อวยพรอวยชัยนะครับขอให้ปลอดภัยเลยนะขอให้พายุฝนอย่าตกนะพ่อแม่พี่น้องที่มาชมงานกินข่าวค่ำของดีเมืองสูงเนินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจะได้แบบไม่ต้องเจอพายุฝนเข้านะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยและกันบุญกุศลนะครับสาธุปู่ย่าฝนอย่าตก ปลอดฝนไล่ไปทางอื่นก่อนเด้อให้เสียงวิหกทำการแสดงอย่างราบรื่นด้วยเถิดสาธุอ่ะพี่น้องทุกคนครับฟังทางนี้นะฮะพอได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับก็เข้ามาร่วมอวยพรอวยชัยให้กับนกพงศกรและทีมงานด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ละกันนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพายุเข้าบ่อยนะทั้งพายุทั้งฝนอากาศแปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจแล้วก็มีแม่ๆนะครับทางบ้านเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับเสียงวิหกเยอะมาก เพราะว่าเสียงวิหกเนี่ยแฟนคลับเขาเยอะนะครับคือตอนเนี้ยถือว่าลมยัง อ่อนๆอยู่ยังไม่แรงมากนะครับก็ส่งกำลังใจให้ลูกนกละกันนะขอให้พายุพัดผ่านไปทางอื่นเลยอุปสรรคพายุต่างๆพัดไปให้หมดนะครับให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้เสียงวิหกทำการแสดงได้อย่างราบรื่นแล้วก็ขอให้ทุกคนที่เข้าไปรับชมเนี่ยปลอดภัยกันทุกๆท่านนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีฝนตกลมเข้าเนี่ยจะเดินทางกันลำบากคนที่มาจากต่างจังหวัด ก็เดินทางไม่ค่อยสะดวกเนาะเพราะว่าถ้าเกิดฝนตกขึ้นมาเนี่ยถนนลื่นไม่ปลอดภัยอีกนะครับยังไงก็ขอให้ผ่านไปก่อนนะให้แสดงให้เสร็จก่อนจะตกจะฟ้าร้องจะพายุเข้าก็ค่อยว่ากันนะครับ นะยังไงก็เป็นกำลังใจพระคุ้มครองแล้วกัน บางท่านก็บอกว่าชุมพวงตกไปเมื่อตอนสองทุ่มจ้าบอสขอให้ย่า ให้ไปถึงสูงเนินเด้อขอให้ปลอดภัยฝนอย่าตกเด้อขอให้ปลอดภัยบุญรักษาพระคุ้มครอง นะเทพทยาดาปกป้องอย่ามีอุปสรรคใดๆเป็นกำลังใจให้เสียงวิหกผ่านไปได้ด้วยดีนะครับบางท่านก็บอกว่าไล่มาทางนี้ได้เด้อจ้าคำแสงโคราชรออยู่สู้ๆเด้อเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เจอกันที่บัวใหญ่เด้อย่าน้องอายรออยู่เด้ออย่าตกอย่าลมเด้อขอให้พายุพัดผ่านไปทางอื่นขอให้การแสดงผ่านไปได้ด้วยดีก็คือขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะครับแล้วก็ลมฟ้าฝนทุกอย่าง ขอให้ไม่เกิดขึ้นนะอันนี้ก็ขอเต็มที่แล้วนะ ขอให้อย่าเกิดอะไรที่มันไม่ดีต่อองค์กรเสียงวิหกเลยเพราะว่าศิลปินทุกคนเนี่ยเขาตั้งใจทำการแสดงนะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะ เล่นให้กับคนที่รับชมนะครับ คือมอบความสุขนั่นแหละให้กับคนที่ดูนะ กว่าจะประกอบฉากแสงสีเสียงกว่าจะทำนั่งร้านเสร็จก็โอ้โหใช้เวลานะ แล้วจะมาเจอแบบนี้พายุพายุก็ไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับ พายุเข้านะยังไงก็ ขอให้อย่ามีอะไรที่มันแบบไม่ดีเลยนะ เพราะว่าเสียงวิหคเนี่ยเขาเคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนะครับ คือเวทีล่ม แต่มาตอนนี้นะครับ มันคงไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นแล้ว เพราะว่า มันจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา เพราะว่าปีนี้เป็นปีทองของเสียงวิหค เสียงวิหคก็ต้องเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ถูกไหมครับ นะ เรามาร่วมอวยพรอวยชัยในคอมเมนต์นี้ได้นะครับของแอดดิวนะ ยังไงก็ เฮงเฮงเฮงปังปังปังไปเลยนะครับ มื้อนี้แล้วก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยทุกๆท่านรวมถึงศิลปินเสียงวิหคด้วยนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ โชคดีมีชัยสวัสดีครับ